การสู้ฝันด้วยเสียงเพลงเพื่อค้นหาผู้ชนะเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย ได้ผู้เข้ารอบไปแล้ว 3 คนคือ คุณนิ้งหน่อง คุณเอฟ และคุณแบงค์ และคืนนี้เป็นการต่อสู้กันของสองสาวพลังล้น คุณไข่มุกกับคุณป๊อกแป๊กไปลุ้นกันว่าใครจะได้เข้ารอบเป็นคนต่อไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝัน Season 1และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย การแข่งขันของเราในค่ำคืนนี้นะครับยังอยู่ในรอบ 6 คนสุดท้ายซึ่งผ่านเข้ารอบไปแล้ว 3 ท่านด้วยกันค่ำคืนนี้ใครจะเป็นท่านที่ 4 ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับแต่เวทีจันทร์พันดาวแห่งนี้ครับจะเฟ้นหานักสู้ฝันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์คว้าเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท และสำหรับผู้ชนะประจำสัปดาห์นะครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนนั้นจะมอบเงินสมทบไปอีก 10,000 บาท และแน่นอนครับคณะกรรมการผู้น่ารักของเรานะฮะขอต้อนรับนะครับดีเจเจ๊แหม่ม พี่เบกกี้คุณเกรซพี่ปานและพี่ปังครับสวัสดีครับ อยากจะพูดถึงบรรยากาศในค่ำคืนนี้ก่อนเชิญพี่ปังครับผม
จะอ้วกเหรอคะถึงต้องถามให้ เมาขนแมวแพ้ขนแมว
เป็นเสือที่สวยมากๆแดนเซอร์ของเราวันนี้
ครับผมเอาเรื่องการแข่งขันดีกว่าพี่ผ่านไป3คนแล้วนะครับพี่ปัง
ต้องบอกให้ทั้ง3คนที่ผ่านเข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยแล้วคืนนี้นะครับต้องบอกว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเลยโดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะครับศิลปินรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ผมต้องบอกว่าไม่ธรรมดาในเรื่องของความสามารถของเขาผมนี่ติดตามเข้ามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับเรื่องการร้องเพลงเรื่องความสามารถการเต้นโอ้โหเรื่องเอวนี่แบบ คือผมปกติเป็นคนไม่ชอบเต้น คือเขาแบบ
คิดว่าที่นี่มีคุณเอลดีคนเดียวเหรอคะ
ยังมีใครอีกฮะ
การก้าวยืนขึ้น วินัยนั่งรออยู่
เดี๋ยว สมมุติว่าพรุ่งนี้โลกแตก เหลือผู้ชายคนนี้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ พี่ทำยังไงก็ได้ ให้ผู้ชายคนนี้หลงรักพี่
ได้
5 4 3 2ทีมงานครับขอเครื่องปฐมพยาบาลด้วยไม่รู้ใครมาแทงผมด้วยนะ โอเคสุดยอด โอเค เอาล่ะคุณผู้ชมครับแน่นอนเขารอเราแล้วแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคุณผู้ชมทราบแล้วครับว่าเขาจะเป็นใครแน่นอนครับ คุณชินชินวุฒิ
เอาละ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 
Yes! You know I'm back in the game.
เฮ้เฮ้เอาปรบมือหน่อยแล้ว
2010.
Hey.
Yeah, right.
Hey.
Right here.
All right.
Mr. Chin Chin What? Yes. We're about to bring the roof down. You know how we do it. Here we go.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น เธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่า เมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมา ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เธอต้องพบกับใครได้เขารอเธอ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอ เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอ ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะทำเธอ บอกมาคือ อยากได้อะไรจาก ถ้าฉันบอก เฮ้ยอยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้เฮ้ยอยากได้กี่ครั้งฉันจะบอก ต่อให้เป็น บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งทุกคนปรบมือพร้อมกันหน่อยแล้ว Let's go อยากได้กี่ ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็น นี่อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอก ต่อให้เป็น ครั้งก็ยอมโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เชนชินวัตร โอ้โหคุณเป็นทหารคุณผมรู้สึกว่าคุณแบบแข็งแรงมากเลยอะ
เหรอครับพี่
ซึ่งจริงๆแล้วชินก็เป็นคนแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับก็จริงๆแล้วการเต้นเนี่ยเต้นด้วยร้องด้วยมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากอยู่แล้วอย่างหนึ่ง
อีฉันว่าสองคนนี้มันมีอะไรที่เหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะไซส์ฉันไม่
หมายถึงว่าความสูง
ความสูงค่ะ
ไม่ได้ ชินวันนี้มีนักสู้ฝันมาในรายการวันนี้ขออนุญาตพิเศษเลย
ครับ
ให้ชินอยู่ด้วยเป็นคณะกรรมการด้วยได้ไหมครับ
ยินดี
ขอบคุณมากครับคุณชินนะอยู่กับเราไปตลอดเลยโอเค แม่ วันนี้รายการเรามีความสุขมากเลยผมชอบมากเลยน้องชายคนนี้นะครับไปที่ไหนก็ตามนอกจากความน่ารักและการรักครอบครัวแล้วความสามารถของเขาเขาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนจริงๆคุณผู้ชมครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มนะครับเราไปประกาศหาผู้โชคดีครับคำคมคนสู้ฝันกันก่อนเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณพิมพิสาแหวงนุ้ยนะครับจากจังหวัดสงขลานะครับเขียนเข้ามาว่า จะตกอับ ดับค่าอย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอแม้จะล้าอย่าสิ้นหวัง ถึงวันนี้แรงจะน้อยด้อยกำลัง เมื่อชีพยังหายใจอยู่สู้ต่อไปนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ เอาล่ะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้ผมบอกเลยฮะว่าคู่มวยของเราในค่ำคืนนี้คือมวยหยุดโลกคือทุกคนต้องหยุดดูเขาสองคนนะนึกออกไหมในเรื่องของพลังเยอะความสนุกสนานจะเป็นใครไปชมภาพวิทยากันเลยครับ
วันนี้จะเป็นการต่อสู้ของคู่ล้นบ้าพลังคุณไข่มุก
อยากมาแรงเราสรุปว่ารัก
สาวล้นอย่างไข่มุกจะต้องมาเจอกับสาวบ้าพลังอย่างคุณต๊อกแต๊ก
ทุกสัมผัสแสดงให้ดูเหมือนรู้สึกลีลาเสน่หา เราร้อน
ความสามารถของใครจะล้นโดนใจคณะกรรมการมากที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้
และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำโซดาตราลีโอ พร้อมที่จะไปพบกับเธอทั้งสองคนหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องไข่มุกและน้องต๊อกแต๊ก
ไปนู่นนู่น
แหม
จริง
พอชินชินวุฒิมาไม่สนใจซีศิวัตรเลยนะ ชินพี่ถามหน่อยถ้าจะต้องเลือกจริงๆไข่มุกกับต๊อกแต๊ก
จำเป็นใช่ไหม
จำเป็น
คือเราจำเป็นจะต้องเลือกไหมอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
นี่ ก็เลือกทั้งคู่เลยเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
ต้องดูความสามารถผมเป็นคนชอบผู้หญิงเก่งเพราะฉะนั้นผมยังวัดไม่ได้
รู้ว่าเราจะต้องมาเจอกันแบบนี้ต๊อกแต๊กเนี่ย จุดอ่อนของเขาคืออะไร
เป็นคนบ้าค่ะคือหนูรับคนบ้าไม่ได้คือรับไม่ได้จริงๆคือจุดนี้คือแบบทำตัวไม่ถูกอะค่ะคือเขาเกินไปเขารั่วเยอะมาก
อ๋อเป็นคนรั่ว
แล้วคือเราเนี่ยเป็นคนที่ที่บ้านบอกว่าให้เรียบร้อยอะค่ะ
เป็นคนเรียบร้อย
ก็เจอต๊อกแต๊กก็เลยแบบเฮ้ยรับไม่ได้เลย
อ๋อ ต๊อกแต๊กล่ะจุดอ่อนของพี่เขาคืออะไร
จริงๆก็อ่อนหมดเลยนะคะ อะไร ดีกูตั้งวันเนี่ยโห
พูดมาสิอะไรอ่อน
เอาจริงๆนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสองคนนี้ต้องมาเจอกันต้องถามคนที่อยู่เบื้องหลังครับคุณผู้ชมครับถามพี่เป๊กกี้ดีกว่าทำไมถึง
ผมรู้แล้ว
ต้องเอามาคู่กันเพราะว่าถ้าเกิดไปคู่กับคนอื่นเดี๋ยวก็จะกำจัดคนอื่นออกแล้วก็เหลือ2คนแบบนี้เพราะฉะนั้นมาคู่กันแล้วก็กลับไปคนใดคนหนึ่งรายการเราก็จะดีขึ้น
เจ๊แหม่มครับเป็นไงฮะวันนี้สิ่งที่คาดหวังใน2คนนี้
ทั้งสองคนนี้เป็นคู่ที่มีพลังเยอะ แต่ว่าผู้ชนะที่จะผ่านเข้ารอบไปไม่ได้แปลว่าเราเลือกจากคนที่พลังคนไหนเยอะกว่ากันแต่มันอยู่ว่าใครเป็นคนควบคุมพลังและปล่อยออกมาได้อย่างแบบมีจังหวะจากคนได้ดีที่สุดต่างหาก
เอาล่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่า1ใน2ท่านนี้ใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบเดี๋ยวกลับมา